ระหว่างที่เรากำลังจะรอการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของ VCT 2023 วันนี้ผมจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งเป็นคลิปแบบชิวๆนะ เดี๋ยวผมจะมานั่งเล่าหลายๆอย่างให้ฟังนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่าวลือนะครับที่มีคนบอกว่า Valorant กำลังจะตาย หรืออันที่ 2 ก็คือมีคนบอกว่าการยิงเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างของเกม ไม่ใช่แผนการเล่น หรือว่าไม่ใช่อะไรต่างๆ comp อะไรเงี้ยไม่เกี่ยวเน้นยิงอย่างเดียว มันจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไป ถ้าพร้อมกันแล้ว Let's go ครับทุกคน ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกแถมปลอดภัยมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับ นั่นก็คือร้าน Mello Topup บริการเติมเกมราคาถูกทั้ง PC Mobile รวมกันมากกว่า 10 เกม และแน่นอนมี Valorant ด้วยนะครับ หากสนใจอยากเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ไปที่ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้อง Mello Topup ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีกับทุกคนในตอนดึกกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEONYX นะครับ ระหว่างที่เรารอการแข่งขัน VCT รอบชิงชนะเลิศระหว่าง Paper Rex นะครับ แล้วก็ตัวของ Evil Genius เนี่ย อีกประมาณ 20 กว่านาทีนะครับผม เดี๋ยวผมจะมีอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับผมเป็นการคั่นเวลานั่นเองเนาะ เรื่องแรกเลยก็คือมีคนบอกว่าเกม Valorant กำลังจะตายจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องขอเกริ่นกันว่าเกมทุกเกมบนโลกนี้เนี่ยมันจะต้องมีวันปิดตัว แล้วก็มีวันที่จะหมดความฮิตไปนะครับไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่ง แต่ว่าเกมหนึ่งเกมที่มันจะปิดตัวลงได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบคนเล่นน้อยอย่างเดียวแล้วมันก็จะปิดอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะมันมีปัจจัยหลายอย่างมากๆเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับซึ่งไอ้ Valorant เนี่ยมันเปิดบริการมาได้ 2 ปีกว่านะถ้าจำไม่ผิดมันเปิดบริการเมื่อวันที่ 20 ไม่ก็ 21 เดือนมิถุนาปี 2020 นะครับหรือว่าปี 63 เนาะผ่านมา 2 ปีนะครับยังไม่นานนะถือว่าเป็นเกมน้องใหม่เลยนะครับแล้วก็มีอะไรที่จะต้องเจออีกเยอะนะครับซึ่งเหตุผลหลักๆนะครับของการปิดตัวของเกมเนี่ยผมมี 5 เหตุผลหลักๆ ที่จะมาบอกทุกคนว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวหลังจาก 5 เหตุผลเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนไปดูนะครับว่าจำนวนผู้เล่น Valorant ในปี 2023 แล้วก็ไอ้จำนวนในเดือนแรกเนี่ยมันมีกี่คนกันนะครับผมแล้วก็มีโอกาสแค่ไหนที่ Valorant จะปิดนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูเหตุผลแรกกันก่อนนะครับเหตุผลแรกเลยก็คือเกมเกมนั้นเนี่ยต้องโปรเยอะมากๆ เยอะในชนิดที่ว่าเกินการควบคุมนะครับผมเราก็จะเห็นตัวของหลายกรณีเลยในเกมในอดีตไม่ว่าจะเป็น PB นะครับ SF เนาะขออนุญาตเอ่ยถึงแล้วกันนะครับที่มันจะมีโปรเยอะจนผู้เล่นหลายคนเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบมันเกินเยียวยาเนี่ยแล้วแก้ไม่ได้เขาก็เลยเลิกเล่นกันไป อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับแต่เมื่อเรามองกลับมาที่ตัวของ Valorant เนี่ยตัว Riot Vanguard นะครับค่อนข้างที่จะทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับและอีกอย่างเนี่ยเกม Valorant นะครับผมมันก็ ถามว่ามันมีโปรไหมผมว่ามันมีนะแต่ทาง Riot เขาแก้ได้ค่อนข้างที่จะไวนะครับมันก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงจุดที่ว่าเกินเยียวยาแล้วก็โปรเยอะขนาดนั้นนะครับผมอันนี้ก็เลยตัดไปเนาะเรื่องของโปรนะครับเหตุผลที่2ที่เกมจะปิดเลยก็คือเกมเนี่ยมันไม่มีรายได้แน่นอนแหละการทำเกมมันก็เป็นธุรกิจนะมันไม่ใช่การกุศลนะครับการที่เกมเกมหนึ่งจะต้องมีรายได้เข้ามาเนี่ยมันก็ต้องเป็นอะไรที่แบบถูกต้องอยู่แล้วไหมเราสังเกตจากเกมในยุคปัจจุบันนะครับมันจะเน้นการเติมซะส่วนใหญ่นะครับขายของไอเทมในเกมอะไรเงี้ยเพื่อที่จะอัปเกรดตัวเองในเกมแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างครับที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยอยากจะเติมเกมเข้าไปมันก็เป็นรายได้ของเกมเกมนั้นแหละซึ่งมันจะแตกต่างจากเกมในอดีตสมัยที่เป็นเกมแบบพวกออฟไลน์ไม่ก็เกมออนไลน์ในสมัยก่อนนะถ้าใครเคยเล่นเกม Ray City ที่เป็นเกมรถแข่งนะครับหรือว่าหลายๆเกมนะในอดีตผมว่ามันก็มีการเติมตังค์เหมือนกันแหละแต่ว่ามันไม่ได้แบบบังคับให้เติมหนักขนาดนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยการเติมค่อนข้างที่จะเยอะนะหลุดไปเยอะเหมือนกันอ่ะซึ่งเกม Valorant เนี่ยถามว่าเกมมันไม่มีรายได้หรือเปล่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมฟรีก็ตามนะครับแต่เมื่อเราไปดูรายได้จริงๆนะเฉพาะการขาย skin ของ VCT 2023 ที่ผมได้บอกไปในคลิปก่อนเนี่ยมันก็ปาไป 1,700 กว่าล้านบาทนะครับซึ่งมันเยอะมากๆในปัจจุบันเนี่ยณวันที่ผมอัดคลิปอยู่ก็น่าจะเกิน 1,800 ล้านไปแล้วแหละนะครับเพราะว่า skin มันยังไม่ปิดขายเนาะเพราะฉะนั้นแล้วตัดไปได้เลยเนาะเรื่องของเกมไม่มีรายได้นะครับอันนี้ตัดไปได้เลยสำหรับเกม Valorant นะอันนี้แค่ขาย skin เดียวก็แบบโอ้โหอยู่ได้กันยาวๆเลยนะครับยังไม่รวมถึง skin อื่นๆอีกนะอันดับที่3ก็คือปัญหาของตัวเกมที่มันมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นตัวของบั๊กหรือว่ารูปแบบการเล่นที่มัน มีปัญหาหลายๆอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นบั๊กละกันถามว่าเกม Valorant เนี่ยมีบั๊กไหมเราก็เห็นกันอยู่นะครับว่ามีแต่มันมีน้อยนะมีน้อยแล้วก็เมื่อใครใช้บั๊กเนี่ยคนคนนั้นมันก็จะโดนแบนทั้งที่บางครั้งมันก็เป็นความผิดของตัวเกมป่ะวะอยู่ๆกูโดนแบนเฉยอะไรเงี้ยนะเรื่องของบั๊กเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะมีนะครับในเกม Valorant เนาะเราก็เลยตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้เลยเนาะข้อที่4ก็คือเกมไม่มีการพัฒนานะครับด้วยที่เกม Valorant เนี่ยมันเป็นเกมที่เพิ่งเปิดมานะครับผมมันก็เลยจะยังไม่ได้เห็นพัฒนาการอะไรมากนะแต่เมื่อเรามองย้อนกลับไปในปี 2021 นะครับเราก็จะเห็นได้ว่า Valorant เนี่ยมันค่อยๆเติบโตไปทีละนิดแล้วก็มีการพยายามที่จะปรับปรุงพัฒนาเกมอยู่ตลอดนะครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันตัดข้อนี้ไปได้เลยคือเกมไม่มีการพัฒนาอันเนี้ยเราจะต้องไปดูในอนาคตนะครับว่าเกมมันจะไปในทิศทางไหนแล้วก็มีการพัฒนามากน้อยแค่ไหนนั่นเองเนาะและข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเกมไม่มีคนเล่นอันนี้คือข้อสำคัญเลยที่ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าในปีปีหนึ่งเนี่ยมีคนเล่น Valorant อยู่ที่จำนวนเท่าไหร่กันไม่ใช่ปีดิเดือนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานมีคนเล่น Valorant ไปกี่คนนะครับเรามาเริ่มกันตั้งแต่ปีแรกปี 2020 เดือนมิถุนายนนะครับผมอันนี้คนเล่นอยู่ที่ 8,501 Account นะครับผมอันนี้แค่เดือนเดียวนะถามว่า 800,000 เนี่ยมันเยอะไหมมันก็ไม่เยอะหรอกแต่มันก็ไม่ได้น้อยสำหรับเกมที่มันเพิ่งเปิดในเดือนแรกนะครับผมขยับขึ้นมาหน่อยนะครับผมแค่เดือนเดียวนะผู้เล่นเนี่ยขยับมามากถึง 5,108,718 คนนะครับบวกมา 4 ล้านกว่าคนเลยแค่ในเดือนเดียวนะ <laughs> ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วตัวเลขเนี่ยมันก็มาเพิ่มถึงจุดที่แบบว่าสูงมากๆในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 นะครับที่ตัวเลขเนี่ยไปแตะหลัก 10 ล้านละอันนี้คือเพิ่มมาเป็น 10,031,124 คนนั่นเองนะครับแล้วมันก็เฉลี่ยอย่างเงี้ยมาโดยตลอดนะครับโดยมันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกเดือนนะแต่ว่ามันก็มีเดือนที่ลดไปบ้างแหละก็คือหายไปประมาณล้านคนอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่นะมันจะบวกขึ้นทุกเดือนทุกเดือนนะครับโดยเฉพาะปี 2023 นี้นะครับผมเดือนมกราเนี่ยมีคนเล่นอยู่ที่ 18 ล้านนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยคือเดือนที่แล้วเดือนกรกฎาเนาะมีคนเล่นอยู่ที่ 20,414,380 Account นะครับผมโหถือว่าเยอะมากๆเลยนะและเดือนนี้นะครับผมเดือนสิงหาคมนั่นเองมีผู้เล่นอยู่ที่ 18,341,818 Account นะครับผมอันนี้ยังไม่หมดเดือนเลยถ้าหมดเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านนั่นแหละประมาณนี้นะครับคือจำนวนตัวเลขเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมเมื่อวานนะครับหรือวันที่ 26 นะครับก็จะมีคนเล่นไปทั้งหมด 5,267,571 Account ครับอันนี้คือรวมทั่วโลกนะสำหรับใครที่สงสัยนะว่าเอ้ยคนเล่นมันก็เยอะนี่หว่าทำไมมันหาห้องช้าอย่างวะในบางครั้งใช่ปะการหาห้องช้าเนี่ยขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงมันมีหลายปัจจัยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระดับของแรงเนาะที่ยิ่งระดับสูงเนี่ยมันก็จะยิ่งหาห้องได้ช้าจำนวนของคนที่อยู่ในแรงนั้นมันก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงเป็นเรื่องปกติเนาะแรง Radiant เนี่ยก็จะหากันเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็ยังไม่เจอเลยนะครับถ้าคุณไม่กด5นะแล้วก็ไปเจออีกทีที่กด5เนี่ยลองไปถามคนที่แรง Radiant ดูได้นะครับมันหาห้องยากเนาะอย่างที่2เลยก็คือแต่ละเซิร์ฟเวอร์หรือว่าภูมิภาคเนี่ยมันมีจำนวนผู้เล่นไม่เหมือนกันนะครับ5ล้านคนเนี่ยในทวีปอเมริกาก็อาจจะมีไปสัก2ล้านแล้วนะครับผมบ้านเราก็อาจจะมีสักประมาณ1ล้านหรือว่า 500,000 600,000 อะไรก็ว่ากันไปนะครับตัวเลขตรงเนี้ยมันก็เลยไปเชื่อมโยงกับตัวของห้องด้วยนะครับผมแล้วก็มีตัวของ rank ด้วยเนาะบางทีเนี่ยเราอาจจะหาห้องช้านะครับผมก็เพราะเหตุผลหลักๆ2อันนี้นี่แหละนะครับวนกลับมาที่คำถามของเราว่า Valorant มันจะตายไหมก็คือจริงๆ Valorant มันทำมาเพื่อ e-sport นะครับหรือว่าการแข่งขันโดยเฉพาะเนาะเราจึงจะเห็นได้ว่า Valorant เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีภาพหรืออะไรที่มันเวอร์วังขนาดนั้นเนาะเช่นอย่าง PUBG นะครับผมที่ปีแรกปี 2 ปี 3 ปี 4 เนี่ยภาพมันจะสวยขึ้นทุกปีสังเกตไหมนะครับ Valorant มันอาจจะแตกต่างออกไปนะครับด้วยเรื่องของค่ายด้วยเรื่องของ ธีมของเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ถึงอย่างนั้นอ่ะ Valorant มันก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆทุกปีอยู่แล้วนะครับแล้วคนเล่นเนี่ยมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะเกมรายได้มันก็มีตลอดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว Valorant ยังอยู่ได้อีกยาวเชื่อผมอยู่ได้อีกยาวๆเลยเป็นเผลอๆเนี่ยเป็น10 กว่าปีเลยอ่ะเอาง่ายๆนะ10 กว่าปีเลยเรื่องต่อไปที่เราจะมาพูดกันนะครับผมคือเรื่องของปิง <laughs> ไม่ใช่ปลิงที่ดูดเลือดนะ ping ในเกมนะครับเคยสังเกตบ้างไหมคือคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นะครับผมเอาง่ายๆเลยใกล้ตัวเรานะคนที่อยู่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยมันก็เป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม ping มันก็จะน้อยเป็นเลขหลักเดียวอะไรเงี้ยไม่เลข9ก็11ไม่11ก็แบบว่าเลขต่ำกว่า6กว่า7อะไรเงี้ยมันก็จะเลขน้อยนะครับแต่บ้านเราเนี่ยจะอยู่ที่40 46 52ประมาณนี้เนาะอันนี้คือเลข ping นะครับไม่ใช่อย่างอื่นนะ <laughs> มันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะซึ่งถามว่ามันมีผลขนาดนั้นไหม เอาจริงๆนะถ้าคุณยิงศัตรูเกินนะครับผม1วิขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่มีผลอะไรหรอกแต่ถ้าคุณยิ่งขึ้น rank สูงๆขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะการที่คุณเจอหน้ายังไม่ทันถึงวิแล้วก็โดนยิงตายเนี่ยมันมีผลมากๆเลยนะมันจะเห็นเลยว่ามันอยู่แค่เสี้ยววิจริงๆนะครับที่ตรงนี้มันเสียเปรียบนะครับเวลาที่คุณไปเจอฝ่ายตรงข้ามที่เก่งมากๆแล้ว ping เลขหลักเดียวเนี่ยแล้วคุณเสียเปรียบเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากๆแค่เนี้ยเราก็ยังจะแบบว่าโอ้ยมันยังรู้สึกขนาดนี้เลยแต่คนแอฟริกานะครับผมอันนี้มีเรื่องที่เขาขอร้องให้ Riot เนี่ยไปเปิดเซิร์ฟที่แอฟริกาเลยนะครับผมเพราะว่าคนที่แอฟริกาเนี่ยเขาจะต้องมุดเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับซึ่งแน่นอนแหละเราข้ามเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ping มันก็จะสูงโดยคนแอฟริกาที่เขาเล่นไปนะ ping มีมากกว่า100ขึ้นไปหรือเผลอๆเนี่ยหลัก200ขึ้นไปเลยนะครับซึ่งมันแค่เรา40กับเลขหลักเดียวเนี่ยมันยังเห็นผลขนาดเนี้ยอันนั้นคือ200นะครับมันจะสู้ใครแทบไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็เขาก็เลยมีการเรียกร้องให้ Riot เนี่ยไปเปิดเซิร์ฟเวอร์แอฟริกานะครับผมประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็เป็นข่าวสั้นนะครับ <laughs> สั้นจริงส่วนเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้นะครับนั่นก็คือตัวของเขามีเพื่อนคนหนึ่งที่คิดว่าการยิงเนี่ยคือทุกอย่างนะครับผมไม่ใช่เรื่องของแผนการเล่นไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งไม่ใช่เรื่องของ comp นะและก็ไม่ใช่การเรียงลำดับแผนอะไรก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวนะครับเขาไม่สนใจเลยการยิงคือทุกสิ่งคือคุณยิงได้เยอะที่สุดเท่ากับชนะอะไรเงี้ยมันมีคนอย่างนี้อยู่จริงๆนะครับแล้วมันถูกต้องไหมสำหรับผมนะสำหรับผมเกม FPS เนี่ยการยิงมันก็สำคัญนะครับแต่อย่างอื่นเนี่ยมันก็สำคัญนะครับถ้าคุณไปเล่นในโหมด Deathmatch อ่ะแน่นอนการยิงมันสำคัญใครถึง50ตัว40ตัวก่อนชนะนะครับผมประมาณนั้นเนาะมันก็การยิงสำคัญอันดับต้นๆอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเป็นโหมดอื่นล่ะโหมดอื่นที่มันต้องเล่นกับคนอื่นนะครับผมคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในทีมเนี่ยมันจะต้องมีแผนการเล่นมันจะต้องมีตัวของ comp นะครับหรือว่าการ draft agent ที่มันจะต้องตัวที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นถ้าคุณไม่มีตัว smoke หรือว่า controller เนี่ยตานั้นอ่ะคุณจะเล่นได้ยากมากๆบุก site ได้ยากมากๆเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะการยิงเนี่ยมันก็สำคัญนะครับผมยิ่ง rank สูงไปแน่นอนละมันจะต้องเจอคนเก่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ rank ที่อยู่ระดับล่างมากๆเนี่ยอย่างตัวของ Iron Silver เนี่ยอาจจะยังไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นเพราะว่าแผนการเล่นเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนนะครับแต่ยิ่งคุณอยู่ rank สูงขึ้นไปเนี่ยการเล่นเป็นแผนการเล่นเป็นทีมเนี่ยการที่จะต้อง draft comp มาแบบให้มันได้เปรียบคู่ต่อสู้ที่สุดมันจะมีผลละนะครับผมคุณก็ลองไปสังเกตแล้วก็ลองพัฒนาฝีมือดูเองแล้วกันเนาะ FPS การยิงสำคัญที่สุดมันก็ไม่ใช่ว่าอย่างอื่นจะไม่สำคัญนะครับเรื่องแผนเรื่องอะไรก็สำคัญอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะสำหรับใครที่มีเพื่อนที่คิดว่ากูยิงอย่างเดียวเลยกูไม่ต้องสนใจแผนอันนี้ไป ส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูก็ได้นะครับ ว่าการยิงมันก็สำคัญแต่อย่างอื่นมันก็สำคัญด้วยนะ เอาละคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ มานั่งคุยฆ่าเวลาเฉยๆนะครับ ระหว่างรอการแข่งเนาะยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ และถ้ามีความเห็นยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปเนาะสำหรับข้อมูลนะครับเรื่องสถิติอะไรพวกนี้ผมเอามาจากเว็บ tracker.gg นั่นเองนะครับผมสามารถเชื่อถือได้เนาะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปดูสถิติของตัวเอง หรือว่าสถิติอะไรก็แล้วแต่นะครับเว็บ tracker.gg หรือว่าเว็บ blitz.gg ก็ได้นะครับผมสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันนะครับรอบชิงชนะเลิศระหว่าง Paper Rex แล้วก็ Evil Genius กันครับ